ปิดแต่นัดเขาไม่ให้มี
เขาวงนะมันไม่ปิดแต่เตาโน้นน่ะปิด
แต่นัดเขาไม่ให้
เตางอย
สวัสดีครับผม
มี
ปิดหรือเปล่าเตางอย
พบกับช่อง CHAIYA Channel นะครับผม
อ่ะ เตางอยปิดไหมตลาดเตางอย
ถ้าเราไม่กินมันก็ตายใช่ไหม้
ตอนนี รถ
แล้วต่อไป
แม่ค้ามาขาย
ตกลงที่จะให้ขึ้นมาหรือเปล่า
อาหารยามเช้านะผมก็มาส่งข่าว
ตกลงนี้รอบ้านข้างหน้าก่อนเขาจะให้มาหรือเปล่าแต่บ้านนี้เขาไม่ให้ขึ้นมานะตำบล
ว่า
ครับ
เขาไม่ให้ขึ้นก็เขาก็ไม่ให้ขึ้นก็เขาก็ไม่ให้ผ่านอยู่ดีนั่น
ตูมนี่ แต่
ว่าจะ
แหละ
เตางอยน่ะเขา
ไม่ได้ขึ้นมาขายของ
คนบุญนะเขาไม่ว่าผู้ใหญ่ยังไม่ว่า
อีกแล้วครับผมเพราะว่า
ผู้ใหญ่บ้านนี้นะเขาว่าไม่ให้ขึ้น
เป็นช่วงของ
แต่ตัดสินใจยังไม่ได้ไปรอกกตูมก่อน
ระบาดของโควิดนะฮะ
ถ้ามาไม่มาก็บอกโทรหาเด้อ
นี่แม่เราที่เราเคยฝากท้อง
ซื้อไว้เลยของนะเฮ้ย
เดี๋ยวไปรอกกตูมก่อนรอผู้ใหญ่กก
ไว้ก็
แสดงว่า
ตูม
ไม่มีหมูไม่มีผักมีอะไร
ตอนนี้เรารอทางโน้นก่อน
จ้า
คอยไว้ขายนะครับผม
ไข่อะไข่อะแบ่งมั่งดิไข่น่ะ
ก็เอาไปดินั่นน่ะ
ยังเหลืออีก
แต่ต้องรอดูก่อนครับรอดูสถานการณ์ก่อนครับผมรอดูไป
นั่นน่ะเอาไปให้หมดเลยล่ะ
ไข่เดือนนี้แผงเท่าไหร่ครับ
เรื่อยๆก่อนครับผม
120จ้ะ
รอดูสถานการณ์ก่อนว่าจะยังไงแต่ก็
120
ปกติอยู่ไข่
เป็น
445
เรื่องดีที่แม่ค้า
แล้ว ขายมา
แกส่งข่าวนะครับผม
หัวก็บ้าบอคอแตก
ส่งข่าว
ถือไข่อยู่บ่ขอไข่
นี่นะครับก็ไม่รู้อนาคตนะครับว่าจะได้วิ่งต่อ่ไปหรือไม่
แต่ถ้าเป็นแบบที แม่ค้าพูดจริงๆก็คงต้องปรับเปลี่ยนนะครับผมปรับเปลี่ยนความเป็นอยู่กันยกใหญ่นะครับผม
แต่ตลาดนะอุปโภคบริโภคมาได้แต่นัดไม่ให้
แล้ว
ตลาดเริ่มแรก
ตอนนี้ตลาดทางเขาวงนี่ก็ยังเปิดไหมครับ
เปิดอยู่จ้า เปิดค่ะ
เปิดเขาวงน่ะ
เปิด แต่ทางเตางอยอะ
เพราะว่าเรื่องท้องเรื่องกินในเรื่องใหญ่นะครับผมถ้า
เตางอยไม่ให้เขาไม่ให้ไป
มาเอาไก่มา
ไม่มี อาหารไม่มีกับข้าวทานนี่
เท่าไหร่นะ
อันนี้ก็พี่รับมาจากตลาดเขาวง
น้ำมันมีไหม
ยูทูบเบอร์ก็อยู่นี่หลายๆท่านก็ตายเลย แม่แกก็ขายไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีคนขึ้นมาส่งหมูส่งผักส่งอะไรนะครับผม
แนนอัน ซื้อไว้ก่อน
แกก็ขายฮะ แกก็ขายไม่ได้นะครับผม
ซื้อไว้ก่อนมันจะไม่มี เอาอะไรขนมา
ซ้อมแมทด้วยแมทด้วย
ฮะ รักก็เอามีอยู่แต่ว่า
ตอนนี้แม่
อ๋อ เดี๋ยวอยู่ท่ามกลางยูทูบเบอร์
ตุนของเต็มที่ครับผมตุนของเต็มที่สำหรับเอาไว้ขายให้
สื่อเยอะ
เหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงพลนะครับผมไปทานนะผมเพราะว่าทุกคนก็ต้องมาฝากท้องที่บ้านแม่ ตรงนี้นะครับผม
ใส่หอมใส่อะไร
เฮ้ยต้องทำใจครับผมสำหรับโควิด -19 ต้องทำใจครับผมเป็น ไม่ใช่เป็นแค่ ที่ประเทศเราครับผมเป็นทั่วโลกนะครับผมทั่วโลก แต่ก็ต้องปรับเปลี่ยน สถานการณ์ให้เข้ากับ ยุคของโควิดนะครับผมให้อยู่ให้ได้นะครับ ให้อยู่ให้ได้
ไม่น่าใช่ไหม40
พี่แดงไปไหนวะ พี่แดงไม่เอาอะไรไปกินเหรอพี่แดง
นี่40 บาทค่ะ
ว่าจะมา ซื้ออะไรกินสักหน่อยไม่มีเลยไก่ก็ไม่มีไก่ทอด
4,600
คุณเรียกของแสบคุณเนี่ยหอยคุณเนี่ย
1,600ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกกินใส่ละ
พ่อประจางพ่อหรือเปล่า
อะไรนะเนื้อเนี่ยบอก
เป็น65ไหม20
ผู้ใหญ่บ้านสั่งแล้วก็เราก็ต้องลงบ้านแล้วล่ะลงไปอยู่บ้านเขา
50 60 65
ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนครับผมต้องรอดูนะครับ
วงเราแล้ว ขายของให้หมดเราจะลงแล้ว
ร้านอาหารก็คืออ๋อก็แป้งผัก
เอาดิพี่เสียนคลิปนี้ปัง
นะ
หมื่นวิวจริงเคยได้หมื่นวิวแล้ว
ปังปังเลี้ยงโคก
หมื่นวิวยังไงวะ
คลิปรถนี่แหละรถขายของนี่แหละผมได้หมื่นวิวแล้ว
เขาไม่ให้นั่นนะเขาไม่ให้ขึ้นมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ได้หมื่นวิวมาแล้ว
พรุ่งนี้น่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม
ตกลง วันนี้ ดู